สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ 16 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ อาจจะ ตรงกับท่านบ้างไม่ตรงบ้างก็ถือว่าเป็นปกตินะคะ พลังงานอาจจะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะคะ แต่ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้วมีลัคนาสถิตในราศีกรกฎ ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะจะเป็นราศีในธาตุน้ำนะคะ แล้วก็มีดาวพระจันทร์เป็นดาวประจำตัว เพราะฉะนั้นดาวพระจันทร์ก็จะเคลื่อนที่เร็วนะคะ2วันครึ่งต่อ1ราศี ก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจ มีพลังในตัวเองที่จะผลักดันตัวเองให้ทำในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายหรือเราต้องการที่จะเรียนรู้นั้นให้สำเร็จได้ในเร็วไวนะคะ แล้วก็เป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย จึงเหมาะที่จะทำงานประจำนะคะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำสามารถที่จะทำได้สำเร็จได้ดีนะคะ แล้วก็ ในปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะมีดาวพระอาทิตย์กุมลัคนาอยู่และได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งก็มาจากเรือนการเงิน ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีรายรับรายจ่ายเข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีดาวพระพุธ อยู่ร่วมลัคนาด้วยนะคะ มาจากภพวินาศสหัชชะ บางคนบางท่านก็อาจจะต้องมีเหตุให้เดินทางไกลนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเหล่านั้นนะคะ หรือมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมา การพบปะ ผู้คน การเจอเพื่อนเก่าญาติเก่านะคะ การเดินทางไปในที่ต่างๆ แล้วมีดาวพระเกตุกุมลัคนาด้วยนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องของการที่ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่กับทาง เมื่อไหร่ที่ดาวพระเกตุกุมลัคนานะคะ ความคิด ความรู้สึกของเรามักจะเจิดจ้า มักจะคิดอยากจะทำโน่นทำนี่ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบุญการกุศลนะคะ หรือการศึกษาศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆโหราศาสตร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ แต่ข้อดีในเรื่องของ การทำงานก็คือเรื่องของการงานก็จะอาจจะมากขึ้นมีกิจกรรมที่จะต้องเดินทางมากขึ้นหรืองานออนไลน์ในช่วงเวลานี้ก็สามารถที่จะทำได้กระจายสินค้าได้มากขึ้นนะคะก็เร่งมือกันหน่อยนะคะ มีดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนการเงินนะคะเล็งกับดาวพระเสาร์เกี่ยวข้องกับการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ หรือการที่เราจะต้องเสียเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเดินทางไกลนะคะการพบปะเพื่อนฝูงก็เป็นไปได้นะคะส่วนการงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังมีดาวพฤหัสกับดาวพระราหูประจำในภพกัมมะนะคะแต่ช่วงเวลานี้อาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะไปทำบุญทำกุศลหรือเกี่ยวข้องกับศาสตร์เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือใหม่ก็ใหม่ไปเลยบางท่านก็เก่าก็เก่าไปเลยอย่างนี้ได้เลยนะคะ มีดาวมฤตยูในภพลาภะนะคะมีการเปลี่ยนแปลง อยู่บ่อยๆในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของโครงการนะคะแต่โดยส่วนรวมแล้วในช่วงเวลานี้ก็ หนึ่งระวังเรื่องการเดินทางเพราะมีดาว พระอังคารเล็งกับดาวพระเสาร์นะคะ ในภพมรณะการเจ็บป่วยการเดินทาง <coughs> ขอโทษค่ะการสูญเสียเงินที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสุขภาพนะคะหรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะนั่นคือดวงดาวโดยส่วนรวมทีนี้เราจะมาดูว่าพลังงานในเรื่องของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะว่าจะตรงตามเรื่องดวงดาวที่เกิดขึ้นมาไหมนะคะ ส่วนท่านใดในเวลานี้นะคะที่อยากจะไปศึกษาศาสตร์ใหม่ๆหรือหาความรู้เพิ่มเติม ในศาสตร์ที่เราสนใจหรือคนบางท่านอาจจะไปเรียนรู้เทคโนโลยีการทำสื่อออนไลน์หรือเรียนรู้ศาสตร์เก่าไปเลยก็ย่อมได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ในการที่เราจะได้เพิ่มเติมความรู้ความสามารถแล้วก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะเอาละค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานบ้างนะคะว่าการงานชาวราศีกรกฎจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่4ถ้วยนะคะ4ถ้วย9ไม้เท้านะคะ The Empress แล้วก็ไพ่10ถ้วยนะคะ การงานนะคะของชาวราศีกรกฎในช่วงเวลานี้ <coughs> ถ้าหากชาวราศีกรกฎท่านใดที่รองานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ4ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีเป็นการหมายถึงว่าการให้โอกาสมีโอกาสเข้ามานะคะรีบรับไว้ก่อนนะคะ คือจะชอบไม่ชอบไม่เป็นไรขอให้ รับไว้ก่อนแล้วก็ลงมือทำนะคะ 9ไม้เท้ามันหมายถึงว่าการ ที่เราจะต้อง ศึกษาเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ความคิดที่เราคิดไว้ว่าจะทำ คือเมื่อมีโอกาสมาแล้วชาวราศีกรกฎจะไม่พลาดนะคะ ต่อให้ยากลำบากขนาดไหน มีความคิดหลายสิ่งหลายอย่าง อยากจะทำโน่นทำนี่อยู่เสมอนะคะ The Empress หมายถึงความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าคุณจะรับผิดชอบต่อหน้าที่อะไร สิ่งเหล่านั้นมันย่อมจะนำมาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ เช่นบางคนก็พัฒนาตัวเองในเรื่องความรู้ความสามารถทำให้เรามีความ โดดเด่นในเรื่องของการงานทำให้ความรู้เราหนักแน่นขึ้นนะคะ การงานในช่วงเวลานี้จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณทำแล้วมันสำเร็จทำแล้วเราได้รับเกียรติยศชื่อเสียงได้ตำแหน่งใหม่นะคะ ทั้งที่ว่ามันจะเป็นงานหนักงานที่จะต้องคอยแก้ไขปัญหาต่างๆก็ตามนะคะ แต่มันก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ The Empress ทำให้เรามีความหนักแน่นทำให้เรามีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงาน หรือการงานของเราสามารถจะเป็นที่ น่าสนใจของคนทั่วไปนะคะ การนำเสนอผลงานออกสู่สาธารณะในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็คุณจะมีโอกาสที่ดีด้วยมีไพ่10ถ้วยเข้ามาบ่งบอกว่าความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ก็หมายถึงการงานที่เราทำอยู่จะได้รับการตอบรับที่ดีจากสังคมนะคะ หรือ เรามักจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นมานะคะทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็อิ่มเอมใจนะคะ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ เด็กดาบมา8ถ้วยนะคะ ควีนถ้วย Queen of Cup นะคะ แล้วก็7ไม้เท้า สำหรับการเงินในช่วงเวลานี้ของชาวราศีกรกฎอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราอยากจะทำนะคะ เด็กดาบบ่งบอกถึงการที่เราจะต้องตัดสินใจหรือต้อง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ่อยๆในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าหากว่าใครติดขัดในเรื่องของการเงินในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ขอบุญบารมีที่เราทำไว้ดลจิตดลใจหรือเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะดลจิตดลใจให้เราสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของการเงินได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ มีดาวพระเกตุกุมลัคนานะคะ จะให้ผลในเรื่องของการอธิษฐานจิตได้ดี ถ้าหากเรามีบุญบารมีเก่ามานะคะ มีไพ่ควีนถ้วย Queen of Cups เนี่ยเกี่ยวข้องกับการตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน หรือแรงปรารถนาของเรานะคะ การเงินอาจจะบ่งบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะ 8ถ้วย การเดินทางไกล การต้องการบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของตัวเอง ให้มันมีความสุขใจพอใจยิ่งขึ้นนะคะ 8ถ้วย ควีนถ้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินของเราจะต้อง7ไม้เท้าเนี่ยคือจะต้องดูแลรักษาให้ดี ต้องวางแผนให้ดีในการใช้เงินนะคะ แล้วก็ต้องมุ่งมั่นทำงานด้วย ต้องเหมือนกับว่าวางแผนแล้วก็คิดแล้วก็รู้จักใช้จ่ายนะคะ ไม่ใช่ว่า อยากจะได้อะไรก็จะต้องทำต้องซื้อทันที เพราะบางทีมันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการนะคะ อาจจะไม่ได้มีประโยชน์เท่าที่ควรนะคะ ต้องพิจารณาให้ดี เพราะช่วงเวลานี้เนี่ย คือเมื่อดาวและเกตกุมลัคนาเมื่อไหร่มันจะมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนะคะ ให้คิดเผื่ออนาคตไว้ด้วยนะคะ การเงินในช่วงเวลานี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ เพราะมีดาวพระอังคารนะคะ เล็งกับดาวพระเสาร์อยู่ในภพมรณะ บางคนก็จะต้องจ่ายค่าประกัน จ่ายค่า บำรุงรักษาสถานที่หรือว่าบ้านช่องนะคะ เราก็เตรียมตัวเตรียมใจกันนะคะ ภายในประมาณ เกือบ2เดือนนะคะ เดือนกว่าๆนี้เราจะต้องรักษาสถานการณ์ในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ เด็กดาบบ่งบอกถึงว่า มันจะต้องบริหารจัดการให้ดีในเรื่องของการเงิน มันจะมีการรั่วไหล มันจะมีเหตุนู่นเหตุนี่เกิดขึ้นมาให้เราจะต้องแก้ไขสถานการณ์ ต้อง ป้องกันต่อสู้ ต้องแบบว่าเก็บรักษาเงินของเราให้ดีนะคะ ไพ่บ่งบอกถึงการที่จะต้องมีรายจ่ายออกไปในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนรายรับก็น่าจะมีมาจากในเรื่องของการงานนะคะ ก็ แล้วก็เรื่องของบุญกุศลนะคะ ไพ่ควีนถ้วย การตั้งจิตตั้งใจ การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะดลจิตดลใจให้เราทำบุญทำกุศลแล้วก็มีโชคมีลาภได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The High Priestess นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ไพ่5ไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็3เหรียญนะคะสำหรับในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้นะคะถ้าใครเจอรักที่ยังไม่โดดเด่น ไม่มั่นใจไม่มั่นคงหรือว่ายังคลุมเครือยังสงสัยใช่ไม่ใช่นะคะ ห้าไม้เท้าหมายถึงความคิดความวุ่นวายใจหรือปัญหาต่างๆที่เกิดมาจากการที่อาจจะ การกระทำสังคมการที่เราได้ยินได้ฟังมาหลายๆเรื่องนะคะให้เราตั้งจิตตั้งใจพิจารณาให้ดีบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของความจริงบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเก็บมาคิดแล้ววุ่นวายใจไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นคุณต้องเชื่อมั่นในจิตวิญญาณในเซนส์ในความรู้สึกนะคะ The High Priestess มันต้องเชื่อในจิตวิญญาณของตัวเองว่าความรักครั้งนี้ของเรา ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราต้องตัวเราเท่านั้น จะต้องคิดแบบนี้นะคะการที่เราได้ยินได้ฟังอะไรมาเราจะต้องพิจารณาให้ดีนะคะมี Wheel of Fortune เกิดขึ้นมาก็บ่งบอกว่าเป็นความรักที่เกิดจากโชคชะตากำหนดให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันหรืออาจจะมีปัญหาที่เราจะต้องเคลียร์กันก็ใช้เวลานะคะแต่ว่าความสัมพันธ์นะคะเป็นสามเหรียญมันก็ยังจะดำเนินต่อไปยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะถ้า Wheel of Fortune 3เหรียญน่าจะมีเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากมีปัญหาอะไรให้ใจเย็นๆนะคะให้ใช้เวลาในการตัดสินใจดีกว่าที่จะไปฟาดฟันกันด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะคะหรือถ้าคุณต้องการความชัดเจนในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ได้คำตอบที่แน่นอนในเรื่องของความรักขอให้ใช้เวลานะคะเวลาจะช่วยได้ในการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะค่ะสำหรับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสั้นๆของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะก็มองดูแล้วว่าพลังงานโดยรวมก็ออกมาได้ด้วยดีนะคะใครที่กำลังรองานถ้ามีโอกาสมารีบคว้าไว้ก่อนเลยนะคะคุณอาจจะทำต่อไปแล้วโดดเด่นในการงานนั้นแล้วจะนำความสำเร็จมาให้นะคะการเงินนะคะมาจากเรื่องบุญบารมีได้ด้วยนะคะแล้วก็ ใครที่ เคยทำบุญทำกุศลกับเด็กมาก่อนหรือว่าใครที่ปรารถนาในเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะคะลองดูนะคะทำแล้วขอพรคุณอาจจะสำเร็จนะคะการเงินก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหามากแต่ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะความรักรอเวลานะคะ แล้วก็ให้เวลาในการตัดสินใจแล้วก็ใจเย็นๆนะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านใดที่มีปัญหาแล้วก็ขอ ส่งกำลังใจให้ ทุกท่านแล้วก็ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจที่จะตรวจดวงชะตาโดยส่วนตัวก็ฝาก ID Line ไว้ให้นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ